เมืองท่าแขก เป็นเมืองหนึ่งที่มีทรัพยากรธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ มีทิวทัศน์ภูผาป่าดง อันสวยสดงดงาม พร้อมมีแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์และธรรมชาติที่มีชื่อเสียงอีกหลายแห่ง ซึ่งบรรดาแหล่งท่องเที่ยวเหล่านั้นล้วนแต่เป็นท่าแฮงอันสำคัญในการประกอบส่วนสร้างสาพัฒนาเมืองท่าแขก ให้มีความก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆ ที่สำคัญก็แม่นได้เฮ็ดให้ผู้คนทั้งใกล้และไกลรวมไปถึงแขกภายในและต่างประเทศ ได้เห็นและได้รับรู้ถึงเมืองท่าแขกหลายขึ้น เป็นต้นแม่นทับนางแอ่น พระธาตุศรีโคตบอง และแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆอีกหลายแห่ง ซึ่งในแต่ละวันสามารถดึงดูดและสร้างความสนใจให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมอย่างหลวงหลาย แต่พร้อมเดียวกันนี้ ก็ยังมีภูผาอันสูงชันสลับซับซ้อน และปกคลุมไปด้วยป่าไม้น้อยใหญ่นานาชนิด ตลอดถึงถ้ำภูคูหาต่างๆ ที่ธรรมชาติสร้างขึ้นที่แอบแฝงไปด้วยสิ่งลึกลับมหัศจรรย์เป็นอย่างยิ่ง หนึ่งในนั้นก็คือถ้ำหนองปลาฝา บ้านนากลางสร้าง ที่เต็มไปด้วยพระพุทธรูปน้อยใหญ่ ได้ประดิษฐานอยู่ภายในถ้ำถึง สองร้อยยี่สิบเก้า องค์ ที่ได้ค้นพบในกลางเดือนพฤษภาปี สองพันสี่ ท่านสามารถเดินทางสู่ถ้ำหนองปลาฝา โดยใช้รถเป็นพาหนะ ในเมื่อท่านเดินทางไปฮอดวงเวียนหลักสี่ ในเส้นทางเลขที่ สิบสาม จะเห็นป้ายบอก ถ้ามาจากทิศเหนือแม่นให้เลี้ยวซ้ายมือ ถ้ามาจากทิศใต้ให้เลี้ยวขวามือ หรือถ้าออกจากเมืองท่าแขก แม่นให้ไปซื่อ ในเมื่อท่านเดินทางจากวงเวียนหลักสี่ตามเส้นทางเลขที่สิบสองประมาณสามกิโลเมตร ก็จะถึงทางแวเข้าบ้านท่าแค แล้วเลี้ยวซ้ายมือเดินทางไปประมาณหนึ่งกิโลเมตร ก็จะมีเส้นทางแบ่งเป็นสองสาย ถ้าไปซื่อแม่นบ้านท่าแค ในเมื่อเลี้ยวขวาจะไปบ้านนาขางสร้าง การเดินทางไปบ้านดังกล่าวนี้แม่นต้องต้องได้เดินตามเส้นทางรถไฟเก่าที่สร้างขึ้นในสมัยก่อน เพื่อจะตัดผ่านออกสู่เวียดนาม ปัจจุบันเส้นทางดังกล่าวนี้แม่นยังใช้สัญจรไปมาได้อยู่ตลอดเวลา แต่เหลือไว้เป็นห้องห้อยของทางรถไฟแม่นยังมีขัวบางบอนที่ใช้ข้ามห้วยห้อง แต่บางขัวก็สำรุดทรุดโทรมตามอายุเก่าแก่ ในสองฟากทาง ท่านสามารถสัมผัสกับธรรมชาติที่สวยสดงดงาม ที่มีภูผาป่าไม้ยังยายกันอยู่ อันที่ท่านควรสังเกตนั้นก็คือผาที่เป็นลักษณะรูปช้าง พร้อมด้วยผาตั้ง อยู่แปะกัน เมื่อเบิ่งทางหน้าจะบ่ฮู้ ถ้าเบิ่งทางข้างแล้วแม่นคือกับรูปช้าง ส่วนผาตั้งเป็นท่อนนั้นเพิ่นเอิ้นว่าเสาผูกช้างในสมัยดึกดำบรรพ์ บ้านนาขางช้าง มี สี่สิบสอง หลังคาเฮือน สี่สิบเจ็ด ครอบครัว มี สองร้อยยี่สิบแปด คน หญิง หนึ่งร้อยสามสิบสอง คน ถือศาสนาพุทธ ประชาชนบ้านนี้ถืออาชีพเฮ็ดนาเป็นต้นต่อ เอาการปลูกฝังเลี้ยงสัตว์เป็นอาชีพสำรอง แต่ก่อน ประชาชนบ้านดังกล่าวแม่นตกอยู่ในสภาพความทุกข์ยากลำบาก ชีวิตการเป็นอยู่ฝืดเคือง อาศัยแต่ธรรมชาติ มาฮอดปัจจุบัน โดยภายใต้การชี้นำนำพาของพรรค จึงเฮ็ดให้ชีวิตการเป็นอยู่ของประชาชนนับมื้อนับดีขึ้นเป็นก้าวๆ อันได้เฮ็ดให้ประชาชนในแต่ละครอบครัวมีเวียกเฮ็ดงานทำ มีรายได้จากการปลูกฝังเลี้ยงสัตว์ ตลอดซอกฮู้ค้นหาเครื่องของจากธรรมชาติมาเป็นสินค้า เช่นปูปลา หน่อไม้ บุญสาร เฟือกมัน และพืชผักต่างๆ ดังนั้นจึงเฮ็ดให้ประชาชนในแต่ละครอบครัวหลุดพ้นจากความทุกข์ยาก ย้อนมีรายได้ให้แก่ครอบครัว ฐานะเฮือนซานบ้านซองจากหลังน้อย กลายมาเป็นหลังใหญ่ จากแสงตะเกียงและกระบอง กลายมาเป็นแสงไฟฟ้า นี่คือความภาคภูมิใจของประชาชนบ้านดังกล่าว ที่ได้อยู่ภายใต้การชี้นำนำพาของพรรคอย่างถูกต้อง และมีความหวังอันสูงส่งในการพัฒนาคุณภาพชีวิต ในเมื่อท่านอยากเบิ่งธรรมชาติที่สวยงาม ชมวัตถุโบราณที่มีค่า บูชาพระพุทธรูปที่เก่าแก่ ท่านก็เดินทางออกจากบ้านต่อไปอีกประมาณ สาม กิโลเมตร ตลอดระยะเส้นทางนี้ ถ้าไปในยามฤดูฝน แม่นพบกับความยุ่งยากหลาย เพราะเป็นเส้นทางที่ประชาชนเฮ็ดพอได้เที่ยวไปนาทำมาหากิน บางบ่อนแม่นไปตามทุ่งนา บางบ่อนก็เข้าป่า เป็นบวกเป็นขุม ถ้าตกยามฤดูแล้ง แม่นพอไคแด่ แต่ปัจจุบันนี้ เส้นทางไปถ้ำหนองปลาฝา แม่นกำลังบุกเบิกอยู่ เพื่อเฮ็ดให้เส้นทางเป็นเส้นทางถาวร ไปมาเที่ยวชมพระพุทธรูปนั้นได้อย่างสะดวกสบาย ในเมื่อท่านเดินทางฮอดบริเวณถ้ำมหัศจรรย์แล้ว ก็จะเห็นธรรมชาติที่สวยงามอ้อมรอบไปทั่วบริเวณ เบิ่งแล้วคือบ่มีทางออกไปทางทิศใดได้ ถ้ำหนองปลาฝา แม่นถ้ำมหัศจรรย์อีหลี เพราะเป็นถ้ำสองชั้น ชั้นลุ่มจะเป็นปากถ้ำกว้าง มีน้ำลอดออกมาจากทางใน ในบริเวณปากถ้ำจะเป็นอุโมงค์ มีน้ำลึกประมาณห้าเมตร ยาวเข้าไปทางในถ้ำประมาณหนึ่งร้อยเมตร ในเมื่อท่านขี่เรือเข้าไปทางในประมาณ สิบห้าหายี่สิบเมตร สายน้ำลอดถ้ำนี้ก็จะแบ่งออกเป็นสองสายที่แยกกันออกไปทางทิศเหนือและลงทางทิศใต้ แต่หูถ้ำดังกล่าวนี้แม่นบ่สามารถสอดออกไปทางทิศใดได้ ประชาชนที่อยู่แถบนี้แม่นได้อาศัยถ้ำหนองปลาฝานี้เป็นบ่อนทำมาหากิน เพราะว่าหนองดังกล่าวมีปูปลาน้อยใหญ่หลายชนิดอยู่อย่างหลวงหลาย ตามการบอกเล่าของพ่อเฒ่าใบ ฮองแนวโฮมบ้านนาข้างสร้างได้เว้าว่า ในแต่ก่อนได้มีประชาชนได้ออกทำมาหากิน ตึกเบ็ดใส่มองในหนองบริเวณถ้ำนี้ แต่บังเอิญได้เห็นปลาฝาหลายโต แต่ปรากฏว่ามีปลาฝาใหญ่ตัวหนึ่งฟูขึ้นมาประมาณสองเมตร บ่พอใดก็หนีไป เลยบ่เห็นเท่าทุกวันนี้ ดังนั้นจึงเอิ้นว่าถ้ำหนองปลาฝา ถ้ำสั้นที่สอง ที่ห่างจากปากถ้ำสั้นลุ่มขึ้นไป สิบสามจุดห้าสิบ เมตร กว้าง หนึ่งหาสอง เมตร ในเมื่อขึ้นไปในถ้ำสั้นที่สองแล้ว ก็จะเห็นเป็นอุโมงค์กว้างโถง เป็นผักลง ในถ้ำประดับประดาไปด้วยซอหิน นมผา ที่มีลวดลายเหลื่อมยิบยับแวววาวไปตามจังหวะของธรรมชาติที่ตกแต่งไว้ อันน่าประทับใจของธรรมชาติในถ้ำนี้ก็คือซอหินบางบอนก็คล้ายคือกีบดอกบัว บางซอก็เป็นทอนตั้งคือเสาปราสาทราชวัง แต่บางซอถ้าเอามือเคาะก็ดังคือเสียงฆ้องเสียงกลอง ถ้ำสั้นที่สองนี้ยาวเข้าไปทางในจนสุดหูถ้ำแม่นมีถึงหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเมตร กว้างบางบอนห้าเมตร บางบอนสิบเมตร นอกจากความสวยงามของธรรมชาติภายในถ้ำนี้แล้ว อันที่ลึกลับมหัศจรรย์นั่น คือถ้ำแห่งนี้ได้มีพระพุทธรูปน้อยใหญ่ได้ประทับอยู่คู่กับวัตถุโบราณอันเก่าแก่อีกหลายอย่าง ซึ่งสังเกตเห็นได้ว่าเป็นวัตถุโบราณของมนุษย์รุ่นก่อนเป็นผู้สร้างขึ้น ถ้ำหนองปลาฝา มีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ทั้งหมดสองร้อยยี่สิบเก้าองค์ ในนี้มีพระคำสิบหกองค์ ที่มีองค์ใหญ่สุดสูงถึง สิบเอ็ดจุดสอง ซังติเมตร หน้าตักกว้าง เก้าจุดเจ็ด ซังติเมตร มีน้ำหนักห้าร้อยแปดสิบกรัม และมีพระคำกลางและน้อยที่มีความสูงแต่ หกจุดสาม ซังติเมตร หา สามจุดสอง ซังติเมตร มีน้ำหนักแต่ห้าสิบหาสี่ร้อยห้าสิบกรัม พระทองมีทั้งหมดหกสิบเอ็ดองค์ โดยเฉพาะแม่นพระทององค์ใหญ่ที่มีความโดดเด่นนั่นคือได้มีหอยสังพร้อมด้วยลูกแก้วหนึ่งหน่วยยองอยู่ในฝ่ามือ พระทององค์ใหญ่นี้มีลวงสูง หนึ่งจุดเจ็ดเอ็ด เมตร หน้าตักกว้าง แปดสิบห้า ซังติเมตร มีน้ำหนักถึงห้าร้อยกิโล พร้อมด้วยพระทองกลางและน้อยอีกหกสิบองค์ สูงแต่ สิบแปดจุดสาม ซังติเมตร ถึง เจ็ดสิบเก้าจุดแปด ซังติเมตร มีน้ำหนักแต่หกร้อยกรัมหาหกสิบสองกิโลกรัม ส่วนพระเงินมีจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบสี่องค์ มีองค์ใหญ่สุดสูง สามสิบเจ็ดจุดซังติเมตร มีน้ำหนัก สามจุดหนึ่ง กิโลกรัม และมีพระเงินกลางและน้อยสูงแต่ สิบหกจุดหก ซังติเมตร หา ยี่สิบสอง ซังติเมตร ที่มีน้ำหนักแต่ห้าร้อยกรัมถึงหกร้อยห้าสิบกรัม นอกจากพระคำ พระเงิน และพระทองนี้แล้ว ก็ยังมีพระเทศด้วยไม้อีกสิบห้าองค์ และมีพระหินอีกสามองค์ ในจำนวนพระทั้งหมดแต่ละองค์แม่นมีความแตกต่างกันตามการประดิษฐ์สร้างของมวลมนุษย์ในสมัยก่อน บางองค์ก็แตกหักตามอายุสังขารของกาลเวลา ในจำนวนพระสองร้อยยี่สิบเก้าองค์นี้ ส่วนหลายแม่นพระปางสนะมาร ที่มีมือเบื้องซ้ายวางใส่ตักและเบื้องขวาแม่นปงไว้ที่หัวเข่า แต่สิ่งที่สวยงามอีกอันหนึ่งแบบบ่เคยเห็นมาก่อน นั่นก็คือแท่นตั้งพระ บางแท่นเป็นไม้ แต่ส่วนหลายแม่นติดกับพระ แต่ละแท่นแม่นอยากคล้ายคือกัน เป็นลักษณะแอวขัน แต่สูงเป็นขั้นขึ้นไป บางแท่นแม่นสูงกว่าพระประทับอยู่ก็มี แต่ในบริเวณที่พระพุทธรูปประทับอยู่นั้น เป็นลักษณะทอนกลมยาวคดโค้งโงเงไปตามลวดลายของการประดิษฐ์ขึ้น นอกจากพระพุทธรูปนี้แล้ว ก็ยังมีสิ่งวัตถุโบราณอันเก่าแก่อีกหลายอย่างเช่น พางหาด เข่งซิงเหล็ก บาททอง ปอกปูน ขันหมาก น้ำเต้าทอง เสกสัตว์ ไหไฟ โฮงเทียนทอง กระบวยทอง ยกแก้ว และอื่นๆอีกพร้อมเครื่องมือก่อสร้างอีกจำนวนหนึ่ง อันที่สำคัญของวัตถุนี้ก็คือหีบสองหน่วยที่บรรจุหนังสือผูกใบลานอันเก่าแก่หรือเอิ้นว่าคัมภีร์ แต่อันที่ผู้คนไปเห็นแล้วแม่นได้พร้อมกันตั้งคำถามว่าถ้ำแห่งนี้คือมีผู้คนมาบรบัดรักษา เพราะเบิ่งแล้วแม่นสะอาดสวยงาม บ่มีขี้ฝุ่น บ่มีขี้นก ขี้เจียติดอยู่เลย ทั้งๆที่ว่าถ้ำนี้บ่มีคนฮู้เห็นมาก่อน ตามการสำรวจของวิชาการจากกรมพิพิธภัณฑ์ วัตถุโบราณจากกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรม ที่ได้สมทบกับวิชาการของแผนกแถลงข่าววัฒนธรรมแขวงขมวน ได้สันนิษฐานว่า พระพุทธรูปและสิ่งวัตถุโบราณอันเก่าแก่ทั้งหมดนี้ แม่นจะสร้างขึ้นในสมัยเจ้าอนุวงศาเฮืองอำนาจ อยู่ประมาณสามร้อยห้าสี่ร้อยกว่าปี แต่ยังบ่ฮู้ว่าพระดังกล่าวมาจากไส ไผเป็นผู้สร้าง แม่นยังบ่มีไผสันนิษฐานได้อย่างจะแจ้งเทื่อ
และตามการสันนิษฐานของนักวิชาการวัตถุโบราณกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมพระพุทธรูปดังกล่าวแม่นมีมาแต่โดนนาน อาจจะแม่นสร้างขึ้นในระยะเจ้าอนุวงศาเฮืองอำนาจ ในระหว่างคศหนึ่งพันแปดร้อยสิบเป็นต้นมาพระพุทธรูปดังกล่าวแม่นตระกูลสร้างสร้างพระอยู่ในวังเจ้าชีวิต แต่ก็บ่อาจมีไผบอกได้จะแจ้งชัดเจนว่าพระพระนี้ได้มาจากไสและผู้ใดเป็นผู้สร้างขึ้นฉะนั้น
พระพุทธรูปและวัตถุโบราณอันเก่าแก่ที่อยู่ในถ้ำหนองปลาฝาแห่งนี้แม่นพบเห็นในวันที่ สิบแปด เดือนพฤษภาคมปี สองพันสี่ โดยแม่นประชาชนบ้านนาข้างสร้าง ที่ได้ออกไปซอกอยู่ทำกินตามภาษาของชาวบ้านในแต่ละวัน ลุงบุญนง พิมมเสน เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด เดือนหนึ่ง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า พอดี ห้าสิบห้า ปี เกิดที่บ้านท่าแค เมืองท่าแขก ได้สร้างครอบครัวกับป้าคำผิว อายุ สี่สิบห้า ปี มีลูกร่วมกัน หก คน หญิง หนึ่ง คน ปัจจุบันอยู่บ้านนาข้างสร้าง เมืองท่าแขก แขวงขมวน มีอาชีพเฮ็ดนาและปลูกฝังเลี้ยงสัตว์ ก่อนจะมาเห็นพระพุทธรูป ลุงบุญนงได้เล่าว่า ในแต่ละวันตนเองได้ออกไปซอกหากินตามธรรมชาติ โดยเฉพาะก็แม่นตามภูผาป่าดงห้วยหนองคลองบึงต่างๆ แต่ในมื้อหนึ่ง ลุงได้ไปหากินอยู่ที่บริเวณถ้ำหนองปลาฝา พอดีเห็นเจียบินไปมาเลาะเลียบตามหน้าผา เข้าออกในหูถ้ำเบื้องเทิง ลุงจึงมีแนวคิดอยากได้เจียนั่นมาบริโภคเป็นอาหาร เมื่อคิดไปมาหน่อยหนึ่ง ก็เลยแนมเห็นเครือไม้แสนพันที่กอดเกี้ยวกกไม้ลามอยู่ตามหน้าผา จึงตัดสินใจลองเบิ่ง โดยจับจองเครือไม้นั้นขึ้น พอถึงหูถ้ำสั้นเทิง ลุงนงจึงส่องเข้าไปทางในหู จึงเห็นว่าเป็นถ้ำกว้างใหญ่ เมื่อแนมไปมาในถ้ำนั้น จึงเห็นแบบสิ่งผิดปกติ ลุงจึงตกใจอย่างแหงว่าแม่นอย่างแท้ เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้ว จึงกลับลงมาเพื่อเมื่อบอกชาวบ้าน จากนั้นบรรดานายบ้านเฒ่าแก่แนวโฮม จึงได้พร้อมพากันขึ้นไปเบิ่ง แต่ก็ขึ้นไปตามเครือไม้ที่ลุงนงขึ้นทำอิฐนั่น พอพาขึ้นไปฮอดอุโมงค์ถ้ำจึงฮู้ว่าถ้ำแห่งนี้กว้างโถสะอาดสวยงาม เมื่อเอาไฟสายเยืองกวดเข้าไปมา จึงเห็นว่ามีแต่พระพุทธรูปน้อยใหญ่ พร้อมสิ่งของวัตถุบูฮานที่เก่าแก่ยังยายอยู่อย่างหลงหลายในหูถ้ำแห่งนี้
อ่าผู้ข้าเองชื่อว่าบุญนงพ่อเฒ่าบุญนงเนาะอายุห้าสิบห้าปี เกิดอยู่บ้านนาแคแล้วก็มาเอาลูกกับเมียอยู่หน้าข้างสร้าง แต่มาสู่เมียนี่ก็ได้เศร้าเจ็ดปีก่อนเซ็นผ้านี่อันนี้ก็บ่มีแรงบันดาลใจแนวใดดอกคือว่า ข้าเองเป็นคนชาวไร่นาเราชอบอยู่หากินตามธรรมชาติบ้านเฮานะ เมื่อนั้นบังเอิญเห็นเจียนั้นขึ้นขึ้นบนหูเฮาเห็นนั่นมันทำซอดลงมานะ เห็นเจียนั้นขึ้นในหูนั้นคิดว่าอยากได้เจียนะมันอยากได้อย่างก็เลยซอกวิธีขึ้นไปหาเจียนั้น หาทางขึ้นก็เลยไปขึ้นกับเห็นเครือนั้นมัน มันขึ้นตามหน้าผานั้นก็ ซาขึ้นตามเครือแหละ หาเครือก็เลาะไปเลาะไปก็ไปเข้าไปใช้ทำตอนไปพบตรงนี้เนาะ รู้สึกว่าใจว่าคิดเป็นย่านคิดในใจว่าย่านนั่นแหละย่านว่าก็เป็นย่านอย่างว่าย่านผีย่านสางว่าย่านแนวอื่นแนวอื่นอะไรมาเนาะมันคิดว่าเฮาบ่เคยเห็นนี่ผ่านมาเฮาบ่เคยพบสิ่งที่มหัศจรรย์แบบนี้นะเออหลังจากนั้นมาแล้วก็เลยเอาอันบอนที่เราเห็นนั้น เนาะเห็นในตาแล้วก็เมื่ออยู่เฮือนนั่นก็เว้าให้ไอ้น้องฟังไอ้น้องก็บ่เชื่อว่าเขาตีราคาว่าเฮานี่ผันเขาว่าเพราะว่าในบ้านนี้ก็ตั้งมาหลายปีเขาว่าบ่เคยมีถ้ำหรือบ่มีพระแถวนี้ ผู้ข้าก็คิดว่าพันคือกัน หลังจากนั้นก็เว้าหลายเทื่อแล้วก็เสนอการจะตั้ง การตั้งภายในบ้านนี่แหละมีแปดคนเก้าสิบกว่าเอง ขึ้นมากวด กวดผ้านี่ก็ขึ้นตามเครื่องคือเก่านะบ่ทันเห็นขั้นใดอย่างไรอันนี้เว้าแบบภาษาบ้านเฮาเนาะคันเว้าแบบงงๆเพราะว่าคนลาวเขานับถือศาสนาพุทธแม่นล่ะเนาะก็ต้องคิดว่าต้องมีผู้รักษามีผู้ปกปักรักษาเพราะว่าอยู่ในหันละมันมันจะบ่มีอันแนวเปื้อนนะสะอาดแล้วก็แบบเฮาคนเฮาปัดอยู่คู่มือซั่น เฮาคิดในใจเฮาว่าต้องมีแนวปกปักรักษา
เมื่อเปลี่ยนเช่นนั้น ทางอำนาจการปกครองบ้านจึงได้แจ้งให้เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนได้รับทราบ โดยเฉพาะแผนกแถลงข่าววัฒนธรรมแขวงขมวน เพื่อไปสำรวจและขึ้นทะเบียนค้นคว้าหาที่มาของพระดังกล่าว นับแต่ค้นพบพระพุทธรูปมาฮอดปัจจุบันนี้ บรรดามวลชนทั้งภายในแขวง แขวงตลอดถึงต่างประเทศ ก็ได้ให้ความสนใจหลั่งไหลกันไปเบิ่งไปชมไปสักการะบูชาตามความนับถือของชาวพุทธอย่างหลวงหลาย แต่ละคนไปเห็นแล้วก็มีความภาคภูมิใจและตื้นตันใจต่อสิ่งที่ตนได้พบเห็น ที่บ่สามารถพรรณนาได้ถึงความรู้สึก มันเป็นสิ่งประหลาดมหัศจรรย์ และเหลือเชื่อ แต่นั่นก็คือความเป็นจริงที่ได้ปรากฏขึ้นแล้วในถ้ำหนองปลาฝาแห่งนี้
จะขอถามซื้อก่อนเนาะมีซื้อหยังวะ
น้องมีชื่อว่าน้องแบ๊
เออมาแต่แข่งใด
แขวงสะหวันนะเขต
แสดงว่ามาไกลพอสมควร
เจ้า
และด้วยแรงบันดาลใจอันใดจึงมาสถานที่แห่งนี้
อยากมากราบเพิ่นนั่นแหละซื้อธูปซื้อเทียนมากราบเพิ่น
ได้ยินข่าวลือบ่หรือว่าจังใด
ก็ได้ยินข่าวเขาว่าวัดศักดิ์สิทธิ์จึงอยากมากราบ
เออ เหล็กการขึ้นไปนี่เขาว่าผจญภัยปีนขึ้นนี่ประมาณสิบห้าเมตร เอ้ยคิดว่าสิขึ้นไปฮอดบ่
ก็อยากลองเบิ่งนี่แหละจักสิมีบุญฮอดบ่
เจ้าก็ขอจะถามอ้ายมาแต่ใส่นอกแข่งใด
เออมาแต่แขวงเขาเองแหล้วแขวง
แข่งแข่งขมวน
แม่นแหละ
โอ้ยินข่าวซาลือมาแต่โดนหาประมาณนี้บ่เรือ
มาสองเทื่อแล้ว
มาสองเทื่อแหละ
แม่นแหละสองเทื่อนี้
จุดประสงค์มามาเพื่อหยัง
เออมาบูชา
บูชา
บูชาพระแม่นแหละ
แต่ท่านตามการสันนิษฐานนี่ท่านคิดว่าเป็นคือแนวใด
เออคือคิดว่านั่นนั่นแหละคิดว่าเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละ อยู่นี่นะหลายคนก็ซาลือกันว่าเป็นบ่อนศักดิ์สิทธิ์ก็มาคารวะบูชาเพิ่นนะ
มากันหลายคนบ่
แม่นแหละมาหลายคน
เจ้าเอาขอขอบใจหลายๆอ่าอยากถามว่ามาแต่แข่งใดเนาะ
ๆเจ้า
มาแต่แข่งกำแพงนคร
มาแต่กำแพงนครโอ้มาตั้งแต่ไกล <laughs> เป็นยังไงขึ้นไปสัมผัสกับท่านมีอย่างที่ประทับใจ
มีอย่าง ก็มีอ่าหลายๆแนวงามมีพระหลายแล้วก็มีหินย้อยหินงอกงามแต่ว่าเสียอย่างเดียวไฟบ่มี
เออด้วยแรงบันดาลใจอีกอย่างที่ว่าพากันเดินทางมาแต่ไกล
โอ้ยเห็นเพิ่นว่ามีพระศักดิ์สิทธิ์มีพระเท่านั้นเท่านี้องค์ขึ้นไปก็มีแท้
มีแท้แสดงว่าเป็นความจริงเนาะมานำกันจักคนนี่นะ
มาครอบครัวมีทั้งพ่อปู่แม่ย่ามาเบิด
เจ็ดแปดคน
และมาแล้วคิดว่าจะพาครอบครัวมาอีกบ่หรือว่าจังใดอยาก
ถ้ามีโอกาสถ้ามีโอกาสจะพาอีก
และหนทางมาเด้เป็นคิดว่าเป็นจังใด
ลำบากหลายแต่คำถามว่าใจเอาก็บ่เป็นหยัง
เออมาเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบนี้แสดงว่าคุ้มเนาะเจ้าเอาขอขอบใจหลายๆ
ต่อกับการค้นพบพระพุทธรูปดังกล่าว ถือได้ว่าเป็นวัตถุโบราณอันล้ำค่าของชาติ เป็นการประดับเอให้เกียรติและชื่อเสียงของบ้านนาคางสร้าง ก็คือแขวงคำม่วนของพวกเฮาที่มีความสดชื่นแจ่มใสขึ้นตื่มคำม่วนก็เป็นดินแดนอารยธรรมอีกแห่งหนึ่งของประเทศ วัฒนธรรมแม่นมนุษย์เป็นผู้สร้างขึ้นแล้วมันจะมีสีสันแห่งความงามแก่ผู้สืบทอด ต้องแม่นทุกๆคนเป็นผู้รักษา นี่ก็คือหลักฐานหนึ่งทางด้านวัฒนธรรม ที่ยั่งยืนถึงประวัติศาสตร์ นั่นก็คือพระพุทธรูปที่ค้นพบ และสิ่งของวัตถุโบราณเก่าแก่มีไว้อย่างหลวงหลายในถ้ำหนองปลาฝา เมื่อเห็นเป็นเช่นนี้แล้ว ก็ขอให้ทุกคนที่ไปเบิ่งไปศรัทธา จงมีแต่ความซื่อสัตย์บริสุทธิ์ อย่าคิดไปแนวสิ่งที่บ่ดี อย่าคิดโลภมากโลภา เพราะพระพุทธรูปและวัตถุโบราณอยู่ถ้ำแห่งนี้ แม่นทรัพย์สมบัติของปวงชนทั้งชาติ